เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนในสังกัดอย่างเป็นรูปธรรม โดยในวันนี้ นายสราวุธ เพชรพนมพร นายก อบจ.อุดรธานี ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดซื้อเครื่องผลิตน้ำดื่ม พร้อมติดตั้ง เพื่อยกระดับมาตรฐานด้านสุขอนามัยของนักเรียนในพื้นที่ โดยพิธีเปิดจัดขึ้นเวลา 10 นาฬิกา ซึ่งมีคณะผู้บริหาร อบจ.อุดรธานี ประธานสภา สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการสถานศึกษา ครู และผู้ปกครอง เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง สะท้อนถึงความร่วมมือของทุกฝ่ายที่ต้องการเห็นนักเรียนได้รับสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่ดีขึ้น ในโอกาสนี้ นายสราวุธ เพชรพนมพร ได้ทำพิธีเปิดและส่งมอบเครื่องผลิตน้ำดื่ม มาตรฐานคุณภาพให้แก่สถานศึกษา ในสังกัด อบจ.อุดรธานี จำนวน 2 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนพันดอนวิทยา อบจ.อุดรธานี 4 โรงเรียนแชแลวิทยา อบจ.อุดรธานี 7 โครงการดังกล่าวถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการบริหารจัดการทรัพยากรท้องถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพ โดยให้ความสำคัญกับการเข้าถึงน้ำดื่มสะอาด ปลอดภัย และได้มาตรฐาน ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อสุขภาพ การเจริญเติบโต และศักยภาพในการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชน การติดตั้งเครื่องผลิตน้ำดื่มที่ได้มาตรฐานนี้ จะช่วยเพิ่มความพร้อมด้านสาธารณูปโภคภายในสถานศึกษา ลดภาระค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อน้ำดื่ม และสร้างความมั่นใจแก่ผู้ปกครองว่า นักเรียนจะได้รับน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยตลอดปีการศึกษา โครงการนี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของนายก อบจ.อุดรธานี ในการยกระดับคุณภาพชีวิตนักเรียนในทุกมิติ พร้อมเดินหน้าพัฒนาเยาวชน ให้เติบโตอย่างมีสุขภาพที่ดีต่อไปครับ